ฐานมหาเจดีย์ติยสถาน มันคืออะไร เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ พามาโบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีโบราณสถานแห่งนี้ชื่อว่า มหาเจดีติยสถาน นะครับ มหาเจดีย์ติยสถานนั้น ถูกสร้างขึ้นในราวศตวรรษที่ 14 ก็ล่วงเลยมาประมาณ 1,200 ปีมาแล้ว นะฮะสร้างขึ้นอยู่ในสมัยทวารวดี แล้วเหตุผลที่สร้าง มหาเจดีย์ติยสถานนี้เพื่ออะไรเขาบอกว่าสร้างเพื่อ พิธีกรรม พิธีกรรมหมายถึงอะไรพิธีกรรมทางศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดู หรือพิธีกรรมเกี่ยวกับ นับถือผี นะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดู เพราะที่เมืองศรีมโหสถแห่งนี้ นะฮะ ถือว่าเป็นเมืองสมัยยุคทวารวดีและยุคนั้นเนี่ย ที่นี่ เมืองศรีมโหสถแห่งนี้นับถือศาสนาฮินดูเป็นส่วนใหญ่ นะฮะเพราะตามปรากฏหลักฐาน ในโบราณของเมืองศรีมโหสถเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตดูก็จะเจอ พระพิฆเนศเอ่ย พระพรหมนะฮะแล้วก็จะมี เนี่ยศาสนาฮินดูและพราหมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับผมก็เลยตีความว่าอันนี้ โบราณสถานมหาเจดีย์ติยสถานแห่งนี้น่าจะเกี่ยวข้องพิธีกรรม เกี่ยวกับศาสนาทางฮินดูหรือพราหมณ์ 1,200 ปีเนี่ยมันนานมาแล้วนานมากจนฝ่า วันที่เริ่มการก่อตั้งและจนมาถึงที่ปัจจุบันเนี่ย
เสียดายจังเลย
มันก็จะเหลือแต่ซากปรักหักพัง
นี่
แทบจะไม่เห็นรูปทรงใดๆเลย
โบราณ
ซากที่เห็นอยู่ก็จะเหลือแต่ ประมาณนี้ครับ ชั้นบน ก็พังทลายลงและส่วนที่เป็นชิ้นส่วนจากชั้นบน หายไปไหนไม่รู้ มันก็จะเหลือแต่เนี้ย ที่เราเห็น แต่สิ่งที่เราน่าสนใจก็คือบรรพบุรุษเราเก่งครับ สร้างสิ่งมหัศจรรย์โดยที่ไม่อาศัยเครื่องมือในยุคของเราเลย จนมาเป็นพันพันปีจนมาถึงปัจจุบัน อิฐศิลาแลง ที่ถูกสกัดเป็นรูปเลขาคณิต
งานศิลป์สถาปัตยกรรมที่
ทุกอย่าง เรียบได้ฉาก
สวยงาม
เก่งครับ